เกียร์ไหน
เกียร์หนึ่ง
ไม่ไปเลยใช่ไหม ครัชหมดนะครับ โอ้หวานเจี๊ยบเลยเนาะ หวานเจี๊ยบ อ่ะวันนี้นะครับเรามาอยู่กับช่างทีนนะครับโอ้ยนั่งตรงนี้มัน ภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนที่นั่งแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเคแล้วนะครับ อ่าช่างทีนครับรถคันนี้เป็นไรครับ
ครัชลื่นครับ
ครัชลื่นนะครับเวฟหนึ่งสองห้าไอปลาวานนะครับครัชลื่นนะครับ อาการนะครับก็เป็นอย่างเมื่อกี้นะครับที่ผม อ่าให้ช่างทีนสตาร์ทแล้วก็ใส่เกียร์ให้ดูเมื่อกี้นะครับ เอรถใหม่ๆไม่ได้ลากไม่ได้จูงไม่ได้ติดพ่วง นะครับใช้ก็ใช้แค่ไปโรงเรียนนะครับ ทำไมมันหมดได้ฮะ อ่ะตอนนี้กำลังถอดมาดูนะครับไม่ว่าจะเป็นครัชก้อน นะครับ กับ แผ่นครัชนะครับให้ช่างทีนถอดมาดูแล้วนะครับ อ่ะถอดมานะครับ อ่ะแกะมาดูนะครับ ฮะ ปาดโถ ไหน ว้า อ่ะแกะแผ่นครัชดู ว้ายกลิ่นเหม็นไหม้เลยอะเหี่ยว เอาช่างทีนเนาะ ดูหมดไหมเกลี้ยง
หมด
เออ หมดเกลี้ยงเลยขี่กันยังไงเนี่ย โอ้เหม็นไหม้เลยอ่ะมา เอออ่ะไปดีๆอ่ะแผ่นครัชหมดเกลี้ยงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแผ่นครัชแผ่นครัชกี่แผ่นทีนสามเดียวเนาะ
สี่แผ่น
หยิบ สามหรือสี่แผ่นครัชสี่แผ่นนะครับหมดเกลี้ยง
สี่แผ่น
แล้วก็ ชามนะครับนั่นนะเอามาให้ดูหน่อยสิช่างทีม นี่ชามนะครับลึกหมดเลยนะครับนี่ นะครับพวกนี้มันจะไปเป็นชุดนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเอามาดูครัชก้อน นี่นะครับนี่ ไม่เหลือเลยนะครับอ่ะโอเคสั่งอะไรนะครับ เน้นแท้อย่างเดียวนะครับชุดพวกนี้ถึงจะทนนะครับ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวยังไงมา อัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ